วันนี้นะครับผมจะพาทุกคนเนี่ยมาทำบั๊กกันใน Blox Fruits ตอนนี้เนี่ยเหลือแค่สามบั๊กนะครับที่ที่เจอนะก็เดี๋ยวเราไปดูบั๊กเกียนเกียนมากๆนะครับเพราะว่าเป็นบั๊กหายตัวล่องหนด้วยนะครับโอเคแต่ก่อนอื่นเลยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe พี่ด้วยกันนะครับอย่าลืมกดตามและกดกระดิ่งคลิปนี้ขอ สองพัน ไลค์ใครกดติดตามกดไลค์แล้วไปรับชมคลิปกันเลย let's go ก่อนจะไปรับชมคลิปนี้นะครับผมยังมีคนไม่กดติดตามผมเนี่ยถึง ห้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะคุณผู้ชมอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งด้วยโอเคใครกดแล้วก็ไปลุยกันดีกว่า let's go
ทุกคนครับทุกคนเนี่ยกำลังหาร้านเติม Robux อยู่ใช่ไหมผมขอแนะนำนะครับผมร้านคิตตันช็อปเนี่ยนะครับร้านบริการดีนะครับผมตอบไวแถมส่งของไวมากๆเลยก็ว่าได้นะครับผมนะคนดูมีบริการนะครับผมเติม Robux ไอ ดี pass rate โคตรคุ้มเลยก็ว่าได้นะครับผมและร้านเขาเนี่ยนะผมรับกดผลปีศาจด้วยเช่นกันนะครับเช่น map Blox Fruits แล้วก็ KingLegacy เนี่ยนะครับผมหรือว่าสามารถนะครับผมกด game pass ได้ด้วยเช่นกันนะครับรับกดเพชรนะครับผม map All Star ด้วยเช่นกันรับกดผล map Last Piece ด้วยหรือว่าบริการฟาร์ม map ต่างๆก็มีเช่นกันนะครับผมคนดูก็ใครอยากจะทำการซื้อนะครับผมอย่าลืมนะครับผมไปใช้บริการกันด้วยนะครับคนดู
ถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยอยากจัดคอมผมแนะนำเลย I have ซี พี ยู ร้านเขาเนี่ยขายอุปกรณ์ gaming gear ด้วยเช่นกันนะจ๊ะใครเนี่ยสนใจนะครับผมแนะนำเลย I have ซี พี ยู ลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปนี้เลย เอาล่ะคุณดูวันนี้เนี่ยผมจะทำการมาบอกบั๊กเนี่ยนะครับผมทั้งหมดของ map Blox Fruits ตอนนี้ที่ใช้ได้นะก็จะเหลือแค่สามบั๊กเองนะครับหนึ่งในบั๊กนั้นเนี่ยมันมีบั๊กล่องหนด้วยนะแต่อันนี้ผมไม่รู้ว่าจะโดนแบนหรือเปล่าถ้าคนดูเอาไปเกรียนคนเงี้ยผมไม่รู้นะโอเคไหมคนดูแต่ก่อนจะไปดูเนี่ยอย่าลืมนะกดไลค์คลิปนี้ครบ สองพัน ไลค์เป็นกำลังใจพี่ด้วยนะครับช่วงนี้ก็วิวตกนะขอโทษจริงๆครับคนดูหรือว่าผมน่าจะคอนเทนต์ไม่ค่อยดีขออภัยจริงๆนะครับผมแต่ไม่เป็นไรผมก็ทำลงทุกวันนะรอไว้เลยเดี๋ยวเราเนี่ยจะกลับไปโลกสองไปเจอกับนูเปอร์ก่อนละกันนะคุณผู้ชมนะ มาคุณผู้ชมเรามาอยู่ในโลกสองแล้วนะฮะนูเปอร์อยู่ไหนเนี่ยหืม
คาเฟ่อะ
อยู่คาเฟ่ใช่ไหมเดี๋ยวไปหานะแกเอาล่ะคุณดูเดี๋ยววันพรุ่งนี้เนี่ยเราก็จะไปวิจัยนะวิจัยเด็กเลื้อนกับแจ็คกี้นะครับพรุ่งนี้เดี๋ยวเราเจอกันกับแจ็คกี้ซีเฮดนั่นเองนะครับเห็นว่าน้องๆว่าพี่ครับทำคลิปกับพี่แจ็คหน่อยได้ครับน้องเดี๋ยวพี่จัดให้เออบะหำแจ็คเนี่ยมันก็เป็นเด็กดีของพี่นะเดี๋ยวพี่จะส่งแชทลับให้คนดูได้ดูด้วยว่าไอ้แจ็คเนี่ยเมื่อก่อนมันเป็นยังไงนะมันโรคจิตพิปริตผิดเพศอันนี้บอกจริงๆเลยเอาล่ะคุณผู้ดูเฮ้ยคุณผู้ดูเลยคุณผู้ชม
ใช่ เฮ
<laughs> มาบั๊กแรกคือบั๊กอะไรเพื่อน
ตู้ก่อนเลยอะ
บั๊กประตู
ใช่
คือยังไงวะใช้ผลประตู
เออใช่เปิดประตูอะมีป่ะ
คือคือให้กูใช้ใช่ไหมเพื่อนโอเคนะครับอันนี้คือบั๊กผลประตูนะครับผมเป็นบั๊กแรกในวันนี้ไหนขอดูหน่อยซิเป็นยังไงอ่ายังไงเอ่ย
ใช่ มันจะมีผลประตูมันจะมีอยู่สองบั๊กก็คือบั๊กทำให้วิ่งเร็วกับบั๊กทำให้หายตัว
บั๊กวิ่งเร็วด้วยเหรอ
ใช่
ยังไงวิ่งเร็ว
บั๊กวิ่งเร็วง่ายๆเลยคือเองแค่อ่ากดตัวทีอะเปิดเผาแล้วก็กดตัว C เลยกดกดตัว C เฉยๆ
กด
ของผลประตู
กดกดทีและซีเลยใช่ไหมเนี่ยเหรอ
แล้วก็กดตัว C ของผลประตูแล้วเฉยๆแล้วก็วิ่งเลยมันจะวิ่งเร็วขึ้นไอ้เผามันจะไม่หมดไปเว้ย
เฮ้ย เฮ้ย
เห็นปะวงมันจะหายไปแต่เองยังวิ่งเร็วอยู่
เออ แล้วถ้ากูกูกด R ออกตรงประตู C นี่นะได้ไหมหรือไม่ได้
มันมันก็จะหายไปเลยไม่รู้เหมือนกันว่าเอาไว้ทำไมแต่ว่ามันวิ่งเร็วเห็นปะ
อ๋อ เฮ้ย
เองยังวิ่งเร็วอยู่เลยตอนนี้วิ่งตามไม่ทันด้วยตามไม่ทันเลย
ใช่เหรออู้โคตรเกรียนคนดูบักวิ่งเร็ว เออว่ะ
เหมือนโปรอะถ้าคนอื่นมองอะ
ใช่เหรอ
เออถ้าคนอื่นมองเหมือนโปรเลย
มันมันวิ่งแบบเร็วๆใช่ไหมเร็วกว่าคนปกติอะเนาะเดี๋ยวดูดิดูดิคนดู
ใช่แต่มันเหมือนเปิด เปิดเผ่าอะเผ่ามันไม่หมดอะ
อ่ะสมมติอ่ะมึงลองลอง พี วี พี กับกูดินูเปอร์อ่ะลองอ่ะแบบล่าล่าค่าหัวอยู่อ่ะสมมติอ่ะล่าค่าหัวอยู่เองเองตามมาเออมันเออมันก็ตามเร็วเนาะเพราะเองแดด
ไอ้สู้ได้ ตอนวิ่งเร็วไงเนี่ย
แดดแดดแดดมาไงใช่ไหมล่ะ
เออเนี่ยถ้าเปิดเผ่าก็เห็นปะมันจะวิ่งได้
เออนะคนดูมันก็เหมือนกับวิ่งเร็วขึ้นนะครับบั๊กอันนี้เนี่ยผมคิดว่าทำเพี้ยอะไรไม่ได้เลยนอกจากวิ่งเร็วอ่ะก็คือแบบใครอยากเฮ้ยกูโชว์เพื่อนหน่อยเพื่อนเพื่อนเพื่อนอยากเห็นไหมกูกูมีกูมีโปรแต่ว่ามันก็ไม่โดนแบนนะเพื่อนเงี้ยก็ได้นะแต่ผมไม่รู้เหมือนกันว่าเออกูจะตายคือถ้าเกิดว่าคนดูไปใช้เนี่ยจะโดนโดนแบนหรือเปล่าไม่รู้เนาะเนี่ยป้าคนดูถ้าผมกดออกใช่ไหมเราก็ทำอะไรไม่ได้ละเห็นไหมก็คือเดินธรรมดาเนาะนูบเนาะสมมุติถ้าเราจะใช้เนี่ยเราก็กดตัวตัว
เองก็ธรรมดาเลย
T พร้อมตัว C นะแบบเร็วๆนะครับ T แล้วก็ C
เองดูว่า
อ่ะอันนี้คือ T แล้วก็ C
<chuckles> เห็นป่ะเออตอนนี้ก็เปิดแล้วเปิดเหมือนกันละ
อ๋ออันนี้มันก็เปิดเหมือนกันเหรอเออว่ะไหนลองวิ่งดิเออว่ะวิ่งเร็วมากโคตรเกรียนเลยอ่ะดูดิอ้าว
เออ
fucker โอเคนะครับอันนี้ก็คือบั๊กแรกนะเพื่อนเนาะ
ใช่
ถือว่าสุดยอดมากๆเลยนะครับน้องๆมาบั๊กที่สองครับคือบั๊กหายตัวนั่นเองเนาะนูเปอร์แต่ขอฆ่าตัวตายก่อนเหมือนมันบั๊กมันกระโดดไม่ได้นะฮะโอเคเดี๋ยวเรามาดูบั๊กนี้นะครับบั๊กหายตัวต้องไปที่ไหนครับนูเปอร์
หายตัว ใช่ ข้างบนโดฟามิงโกเลยไง
The Flamingo ใช่ไหม
ไม่รู้ประตูไหนทำได้บ้างนะแต่ว่าที่ลองทำก็คือประตูโดฟามิงโกนี่แหละ
คือบั๊กหายตัว
ใช่
อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะโดนแบนโดนอะไรหรือเปล่านะคนดูโอเคมาไหนดูหน่อยเป็นยังไงเอ่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูเดี๋ยวให้ดู
เออทำยังไงอ่ะ
อ่ะเองลองเข้ามาดูอ้าวทำไมประตูมันเปิดกลับคืนคือเองกด X กด
ยังไงวะ
X แล้วก็เข้าประตูนี้ไปแล้วก็ยืนอยู่เฉยๆอะตัวจะหายไปเลยไงเออ
กด X กดตัว X X คืออะไรวะ
ใช่แล้วเดินกดตัว X ของผลประตูอะ
อ๋ออ่าอ่าแล้วไงต่อ
แล้วก็เดินเข้ามาแล้วก็ยืนเฉยๆยืนขยับไง
อ่าแล้วไงต่อ อ๋อโอเคแป๊บนึง X แล้วก็หายตัวใช่ไหม
ใช่ X มันก็หายตัวละ
แล้วก็ยืนเฉยๆ
ใช่เนี่ยตัวเองจะหายไป
ไหน มึงไม่เห็นเหรอ
ไม่เห็นเปิดฮาคิก็ไม่เห็น
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมึงอัดคลิปได้ไหมอ่ะ
ได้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 
เพราะว่าผมไม่เห็นนะตัวผมเองไม่เห็นนะเพราะว่าอันนี้คือหายตัวไปแล้วใช่ไหมเนี่ย
ถ้ามันขยับมันจะไม่ออกจากร่างคืน
ไหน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 เดี๋ยวให้นูเปอร์อ่าอัดอัดจอให้ดูนะครับเพราะว่าตัวผมเองไม่เห็นผมเห็นตัวของเอาง่ายเราเห็นตัวของเราใช่ไหม
คือเอาไว้จุกหนีได้อะเออใครที่จะเอาไว้หนีก็หนีเข้ามานี้เขาไม่เห็นละเนี่ยเดี๋ยวเราเอาคำพูชายยิงดูแล้วกันนะมันจะมันจะโดนนะ
แล้วก็ อ่ะลองดูอ่ะลองดูอ่ะลองดูโดนเอ้ามึงไม่เห็นเหรอ
เห็นป่ะเนี่ยแต่ว่าถ้ามองมองไม่เห็นเออแต่ตอนนี้ยังเห็นอยู่ตอนนี้เห็นละ
อ๋อโอเคอันนี้มึงอัดจอใช่ไหมเนี่ยอัดจอใช่ปะ
โอเคเดี๋ยวเขาไปดูในคลิปเอาเอออัดไว้
โอเคตอนนี้นะคนดูเป็นบั๊กนะอ่ะเดี๋ยวลองทำอีกรอบดูโอเคเอานะสามสองหนึ่งปุ๊บแล้วก็ปล่อยเลยนะเห็นไหมไม่เห็นใช่ไหม
ใช่โอเคเดี๋ยวให้ดูเดี๋ยวเดี๋ยวทำให้ดูเดี๋ยวทำให้ดู
โอเค อ่าอ่าเดี๋ยวลองยิงดูดิยิงดูบูมเฮ้ยยิงไม่เข้าด้วยเหรอเฮ้ยเข้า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 เฮ้ยยิงไม่ฮะ
นี่ไง เอ้าร่าง ร่างไม่หายเมื่อกี้ใช้เขาจะยิงเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ยแต่
ถ้าตัวถ้าตัวไม่ขยับมันจะไม่หายเหรอเดี๋ยวนึง
เฮ้ยลองลองดูดิเออใช่ใช่ไม่เห็น
ไม่เห็น ถ้าไม่ทำให้ตัวขยับมันจะไม่เห็น
ก็คือยิงโดน
ถ้าตัว
damage อะไรคือก็อยู่เฉยๆก็ได้ใช่ไหม
ใช่แต่ว่าถ้าถ้าตัวมันแบบโดนคาบูชาดันเงี้ยมันเห็น
มันก็ไม่เห็น อ๋อโอเค
แต่ถ้าโดน damage เฉยๆมันแบบตัวไม่ขยับอ่ะมันไม่เห็น
อืมตอนนี้เห็นยังโอเคอันนี้ก็คือเป็นบั๊กนะครับที่สองนะคือบั๊กหายตัวนะครับเดี๋ยวเราไปดูพักท้ายกันดีกว่านะครับในวันนี้เนาะก็มีทั้งหมดสามบั๊กนั่นเองนะครับน้องๆมาบั๊กต่อไปนะครับอันนี้ก็คือบั๊กพระเนาะก็คือน้องๆเนี่ยน่าจะรู้จักดีแต่ว่าผมไม่รู้ว่าเขาแก้อะไรหรือเปล่า
เห็นละ ใช่ แก้ออกไปแล้วเว้ยแต่ว่ามันต้อง
อ่ะ
มันมันยังทำได้อะแต่ใครที่จะทำก็ไม่แนะนำเหมือนกันไม่คุ้ม
ทำไมวะอ่ะจะโดนแบนเหรอ
มันต้องใช้สองผลเว้ย
อ่ะทำยังไง
เอ็งมีผลบาร์กี้ปะ
บาร์กี้เหรอแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ
ในกล่องต้องในกล่องผลไม่มีหมด
เอ่อตรงในกล่องใช่ไหมกล่องนี่เหรอ
ใช่ มีปะ
อุ้ยกูมึนอะไรเนี่ยตรงนี้นี่หว่าผลอะไรนะ
บาร์กี้
บาร์กี้ไม่มีว่ะนูเปอร์
<laughs> ไม่มีสักคนเลย
ไม่มีอ่ะเองมีไหมโอเค
เดี๋ยวเดี๋ยวจะถามไม่มีอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวจะถามทอง
เดี๋ยวเคเค ไหนอ่ะอยู่ไหนอ่ะ
เห็นปะขาวๆอ่ะโอ้นู่นฝั่งเก็บของอ่ะเออนั่นแหละ
อ่า trade trade ใช่ไหม
โอเค
อ่ะไอ้เนี่ยเอ้าเดี๋ยวนั้นมัน trade ไม่ได้นะอ๋อเนี่ย
ที่
ไม่ได้อ่ะ
ทำไม
น้องเขาต้อง trade อีกผลหนึ่งมาให้กูเว้ย
เออโอเครอใส่
อืม อืมนะต้องให้น้องเขาใส่อะไรอีกมามันไม่ได้เว้ยนูเปอร์
เพราะว่าอะไรอ่ะ
มันใส่สปริงไม่ได้อ่ะว่าแป๊บนึงนะทำไมน้องเขาเอาบอกว่าให้ให้เอาสปริงออกดิน้องเอาสปริงมา อ่ะเนี่ยเพราะว่ากูมีผลสปริงไงเหมือนน้องเขามีผลสปริงปะในตัวอ่าคือน้องเขามีผลผลสปริงไงกูเลยเอาให้ไม่ได้ไงอ่ะนี่ไง เออเอ้าไม่ได้อ่ะอ๋อนี่ไงได้ละมาคนดูครับเดี๋ยวเรามาทดลองกันเนาะนูเปอร์ว้าวก็ไม่รู้ว่าเป็นบั๊กมันเป็นบั๊กเดิมใช่ไหม
เออ ใช่เป็นบั๊กวิ่งเร็วบั๊กกระโดดเร็วเหมือนเดิมอ่ะแต่ว่ามันทำไม่ได้แล้วไงตอนนี้
อ่ะลองดู
โอเค
ยังไง
แปลงร่าง
ข้างล่าง
เฮ้ยมาทำข้างนอกวะ
โอเคอ่าแป๊บนึงนะโทษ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 มาคนดูอันนี้คือบั๊กพระวิ่งเออพระพระอะไรนะพระเร็วพระไวอ่ะเออประมาณนั้นอ่ะอ่ะ
กระโดดไวอ่ะนั่นแหละ แปลงร่างแล้วก็กินผลบาร์กี้เข้าไป
กินผลบากี้อ๋อ
อย่ากลับร่างนะอย่ากลับร่างนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูลืมเอาผลบากี้มาโทษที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 อินไปหน่อยลืมตัวเกินไปละแกโอเคอ่ะกินผลบากี้ใช่ไหม
แปลงร่างแล้วกินผลบาร์กี้
กินแล้วนะ
อ่า
ไม่เห็นขึ้นมาเลย
เดี๋ยวจะปะ
มันมันมันขึ้นมาให้กูกินอ่ะอ๋อนี่ไงมาละ
กินได้ปะวะ
อีทอ่ะกินแล้ว
โอเคทีนี้ก็ทำเหมือนทำเหมือนกับผลพาเลยทำเหมือนกับที่เคยทำบั๊กผลพาเลยแค่ใช้ skill บาร์กี้เอาอะ
ใช้ skill บากี้นะ
เออใช้ shift lock แล้วก็กระโดดแบบผลพระลองใช้ skill ผลบาร์กี้ดูสัก skill หนึ่ง
skill อะไรก็ได้เหรอ
ใช้ skill อะไรก็ได้ลองดูก่อนว่ามันอันไหนติดบ้างเออดูลำบาก
ยังไงวะนูเปอร์
เดี๋ยวเดี๋ยวงั้นรอแป๊บนึง
กูไม่รู้จริงๆนะเนี่ยต้องมึงนะ <laughs> พา skill ใหม่เป็นไงเพื่อนแล้วเรามาใช้กับผลอื่นได้ปะผลผลพระใช้ skill อื่นได้ปะ
มันใช้กับผลผลบาร์กี้ได้ผลเดียว
ใช่เหรอเอาผลอื่นกินกินกินไปไม่ได้ใช่ไหม
ใช่ ไม่ได้ไม่ได้เคยลองละเดี๋ยวแป๊บนึงงั้นเดี๋ยวทำให้ดู
ก็เนี่ยกูลองทำนี่กูทำปกอยู่ไม่ได้นะแล้วคือคือใช้แค่ skill เดียวใช่ไหมแล้วก็มันก็บินแล้วก็ยังไงแล้วก็
มันก็จะกระโดดไปอ่ะเออกระโดดไกล
คือใช้ skill อะเอาง่ายตอนแรกไม่ต้อง shift lock ถูกไหม
ก็ shift lock ไปเลยก็ได้นะจริงๆก็
เราก็กด skill X ของอ่ะแล้วก็ไงต่อแล้วก็โดดเลยเหรอแล้วเดินหน้ากระโดดเลยเหรอ
ใช่
ไม่เห็นได้ไปเลย
นะเดี๋ยวแป๊บนึง <laughs> เดี๋ยวลองดู
เฮ้ยได้แล้วได้แล้วได้แล้วนูเปอร์ต้องกดมั่วๆเว้ยเออได้แล้วได้แล้วได้นี่ไงนี่ไงนี่นี่นี่คนดูมาแล้วนี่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 ใช่ไหม
ได้แล้วเหรอ ใช่นั่นแหละ
เหมือนเดิมเลยนะครับผมนี่คนดูโอ้ตกใจหมดเลยได้แล้วนะครับพระพระพุ่งเร็วนะครับ โอเคก็ได้แล้วเมื่อกี้ไม่ติดนะฮะต้องค่อยๆนะผมลองลองดูนะครับผมต้องแบบเรามันไม่ใช่เดินข้างหน้าอย่างเดียวเว้ยนูเปอร์เราต้องเดินอย่างมั่วๆด้วยเว้ยเออเนี่ยมันติดแล้วอันนี้นะครับผมนี่ก็โดดไปอย่างงี้ปุ๊บโอเคโอ้ต้องค่อยๆโดดเนาะแต่มันก็
ทุกคนจะไม่ ใช่ต้องลองค่อยๆลอง มุมอ่ะ
warp กลับมาเหมือนเดิมนะต้องบอกก่อนต้องระวังด้วยนะค่อยๆนะครับค่อยๆไป นี่ค่อยๆไปปึ๊บปึ๊บนี่นะครับก็เพราะว่าบอกเลยบั๊กบั๊กนี้เนี่ยพระมันโกงนะครับผมเวลา พี วี พี อะโกงโดดหนีไม่พักเลยเนาะตอนนี้ก็โดดไม่ได้ใช่ไหมโอ้โห
ตอนนี้อะ
อะไรวะนะนูเปอร์
แค่บั๊กกำลังพยายาม
โอเคนะครับผมก็วันนี้ประมาณนี้นะนูเปอร์
ใช่
ใครที่ชอบอย่าลืมนะครับกดไลค์เป็นกำลังใจให้พี่ด้วยอย่าลืมกดตามและกดกระดิ่งเดี๋ยวมีบั๊กไลน์ใหม่ๆเดี๋ยวจะทำคลิปนั่นเองนะครับให้ท่านผู้ชมได้ทราบได้ชมกันได้เลยอย่าลืมกดตามและกดกระดิ่งผมไว้ด้วยเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้านะนูเปอร์เนาะสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับคนดูบ๊ายบายครับรักนะครับทุกคนจุ๊บๆ